เฮ้ยตอนนี้สุเป็นคนหาด้วยว่ะ
อ้าวศาสตร์อ้าวเชี่ยเฮ้ยด่านนี้อีกแล้ว
ดาบเดิมดาบเดิม
เย็ดเคทำไงดีวะ ทำไงดีทำไงดี ตรงนี้ไหม
มันตีได้3 ครั้งใช่ไหม
ใช่
ตกอยู่ราวไม่น่าตกจริงเลยเฮีย
<laughs>
ดื่มล่าแล้ว
มันล่าแล้วโว้ย
อืม
มาโจจะหาเจอไหม
ทำไมเสาวางคู่กันแปลกๆนะเราอ่ะ
<laughs>
ไม่มีอะไร
เอ๊ะ
เรียบร้อย
เสาวางคู่กันอ่ะแปลกๆนะเราอ่ะ
คือเพื่อนได้เหลือแล้ว
ปกติไม่อยู่ ปกติไม่อยู่คู่กันนี่
อืม มาแล้วชิพายละ ไปไม่ทันไปไม่ทันแน่นอนนะเทเก็บได้ก่อนเอ้ยโจเก็บเอยโจเก็บได้ก่อน
โดนจับยังโดนจับยัง
เฮ้ย คือมันจับยังไงอะอย่างเงี้ย
จะทันแล้ว
น่าทำไมมันไม่จับอ่ะ
ไม่ทัน
เออ ทำไมอ่ะ มันทำไมมันจับไม่ได้วะ
ไม่รู้ดิ
วายวายไม่เจ
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
อยู่ใต้ดิน
อยู่ใต้ดิน
อ๋อตรงพื้นเมื่อกี้ป่ะน่ะ
ใช่ตรงที่โจ้เดินผ่านมาช่วงไหนจำไม่ได้แล้วอ่ะ มันอยู่ตอนนั้นแหละแต่ว่าพี่อะซ่อนอยู่หลืบนั้นอ่ะหลืบข้างหลืบกำแพงอ่ะ
เอาตัวอะไรไปดีวะ
โอ้ยด่านนี้ โอ้ยไม่เคยเล่นด้วยดิ เราเป็นนักล่าอีกต่างหาก
โอ้ยเหี้ยด่านอย่างกว้างอ่ะ
เออ โคตรกว้างเลย จะไปรู้ไหมเนี่ยว่าอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย
โอ้แบบอะไรเนี่ย
แบบอินาซึมะ
อะไรเนี่ยทำไมซ่อนไม่ได้อ่ะ เย่
<laughs>
อืม
อร่อย อ่ะ
อืมกูบอกเลยช็อตนี้อร่อย
สาม โอเค มา
จะได้เรื่องไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยโคตรกว้างด้วยนะไม่รู้ด้วยนะว่าตรงไหนอะ เอ้า เอ้านี่มั่วนะอันนี้มั่วนะ
เราจะโคตรเนียนอ่ะแบบ โคตรเนียนขนาดคนจับยังไม่รู้ตัวคิดดูแล้วกันอะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้มั่วนะ
คือขนาดคนจับยังไม่รู้ตัวคิดดูแล้วกันอ่ะเนียนขนาดไหนอ่ะแบบมั่วจนได้ไอ้เหี้ยแบบโคตรเหี้ยเลยเนี่ย
นี่ อันนี้มั่วอันนี้มั่ว
เหี้ย ควรอ่ะเหี้ยไม่ควรอ่ะ
เชี่ยหายากเลยอันนี้ดีจริงๆไม่รู้ เอ้าเดี๋ยว
อืม
ไอ้ยังไม่รู้ตัวมาโดนจับได้ <laughs> จับได้แล้วเหรอ
จับได้แหละ
เหี้ย
นี่มั่วนะ ไม่อยู่ไหนวะ
เฮียหยับ
เฮียมันอยู่สูงด้วย
บอกเลยหยาบอ้าว อยู่ไหนวะ
นี่ไงเจอละเจอละเจอละ
ไหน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 
ฉีฉี ไปไหนแล้ววะ เอ้า ไอ้อันนี้ เนียนจริงๆ พูดเร็วเลยฉีฉี
ใช่ขี่โคตรเร็วเลย
เร็วจริงๆ
อ้าวแพ้เนี่ยแพ้เนี่ยอ้าว
เอ้า
อ้าว อ้าว
กำลังจะกดหายตัว
อ้าว
เอ้ากดนี่มั่วนะเนี่ย ไอ้รอบนี้มั่วนะ
อ้าวไอ้เหี้ย
แตก ไปฟาร์มดีกว่า